ตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอคะอืม เอ๊ะ ว่าไง ตื่นแล้วก็ I love you ไงคะ เอ๊ะ มาถีบแม่ทำไมอ่ะ ฮะตื่นแล้วก็ I love you นะ I love you ถ้าเอมองโทรศัพท์ เอ อืมแล้ว เหมือนเขี้ยว อืมเหมือนเขี้ยว อยู่ ไอ้ยยยเที่ยวไหม ฮะ ลองไปเที่ยวไหมมองโทรศัพท์ไม่มองหน้าแม่ เอ๊ะ เหรอ เขามองเขามองโอ้ย ตดทำไมอ่ะน้ำหน้าแผงตด <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ สบายใจนางปูด